สวัสดีครับ วันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับจะไปกันที่คู่ระหว่างอิตาลีกับออสเตรียนะครับเป็นเกมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับจะลงเตะกันตอนตีสองของค่ำคืนนี้ อิตาลีได้ผ่านเข้ารอบมาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ นะครับส่วนทางออสเตรียเข้ารอบมาเป็นอันดับสองของกลุ่ม ซี นะครับวันนี้ก็จะเจอกันโดยที่อิตาลีเนี่ยของโรเบโตมันชินีเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอิตาลีของโรเบโตมันชินีเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของโจโจเคียรินีกับทางด้านอเลสซานโดฟลอเรนซีนะก่อนลงสนามในเกมนี้นะครับถ้าลงเล่นไม่ได้ก็จะเป็นหน้าที่ของฟรานเชสโกอาเชบีและทางโจวานนี่ดิลอเรนโซนะครับได้รับหน้าที่แทน อิตาลีโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับ สิบเอ็ด นัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครมาแล้วถึง สามสิบ นัดและ สิบเอ็ด นัดหลังสุดพวกเขาไม่เสียประตูให้กับทีมใดเลยนะครับในรอบแรกเนี่ยยิงไป เจ็ด ประตูยังไม่เสียประตูให้กับทีมใดในการเล่นในรอบแรกเช่นเดียวกันนะครับก็วันนี้น่าจะฟูลทีมครับอิตาลีของทางโรเบโตมันชินีส่วนทางออสเตรียครับ ก็ด้านความพร้อมของทีมเนี่ยจะรอเช็คความฟิตของมาร์ตินฮินเทอร์เรเกอร์นะครับกองหลังตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อตึงเล็กน้อยแต่คาดว่าน่าจะลงสนามได้นะครับตัวหลักคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอเล็กซานดราดราโกวิชมาเซลซาบิเซอร์ดาวิดอาราบ้านะครับรวมถึงกองหน้าอย่างมาโกอานาโตวิชน่าจะลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรในเกมนี้นะครับ มาดูเรื่องของการ ฟันธงกันนิดหนึ่งนะครับคู่นี้เนี่ยทางอิตาลีดูเหนือกว่าเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเป็น ทางออสเตรียเนี่ยไม่น่าจะหยุดความร้อนแรงของอิตาลีได้ในเกมนี้นะครับดูแล้วเหนือกว่าทุกประตูอิตาลีจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายพร้อมกับไม่เสียประตูให้กับออสเตรียด้วยนะครับวันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับอิตาลีชนะไปเบาๆครับสองประตูต่อศูนย์ครับ